สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai live ครับ เมื่อวานนี้คุณอนุทินชาญวีรกุล หัวหน้าพรรค ภูมิใจไทยและ แคนดิเดตนายกพรรคภูมิใจไทยหมายเลขหนึ่ง ขนเอาทีมเศรษฐกิจบุกหลายๆจุดในกรุงเทพทั้ง สยามสแควร์สำหรับคนรุ่นใหม่ทั้งจตุจักรสำหรับพ่อค้า และรู้สึกทั้งคุณศุภจีสุธรรมพันธ์คุณ เอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสคุณ เสียศักดิ์พวงเกตแก้วนี่ก็ไปสวนลุมด้วยนะครับเมื่อวานฉะนั้นไปหลายจุด ก็แปลว่า คุณเอกนิติคุณศุภจีและคุณเสียศักดิ์นั้น ได้เข้าร่วมทีมของพรรคภูมิใจไทยอย่าง เปิดเผยในการช่วยหาเสียง ไม่ใช่เพียงแค่ว่ารับปากว่าถ้าคุณอนุทินตั้งรัฐบาลหลังเลือกตั้งได้จะมาเป็นรองนายกและจะมาเป็นรัฐมนตรีแต่ว่าคุณอนุทินก็ ชวนให้ไปออกไปเดินสายหาเสียงด้วยเมื่อวานนี้ โดยที่คุณอนุทิน นำทัพเศรษฐกิจใหญ่คุณเอกนิติศุภจี คุณเสียศักดิ์แล้วก็มีคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์คุณวราวุฒิศิลปอาชาและ คุณชาบิดาไทยเศรษฐ์ หนึ่งในจุดที่ลงคือตลาดจตุจักร พบปะพูดคุยฟังเสียงประชาชน ประเด็นหลักที่พ่อค้าแม่ค้านำเสนอ คือต้องการให้โครงการคนละครึ่ง plus กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะโครงการเพิ่งจบและส่งผลกระทบต่อยอดขายก็แปลว่าถ้าไม่กลับมาเนี่ยยอดขายมันจะขึ้นเฉพาะช่วง คนละครึ่ง plus นะ พอโครงการนี้หยุดนี่ยอดขายตกเลยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาหนึ่งที่จะต้องแก้และสำหรับบรรดาพรรคการเมือง ที่พยายามที่จะ มีการ แจกให้กับประชาชน บรรยากาศลงพื้นที่คึกคักครับ บอกว่ามีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้ความสนใจมาขอถ่ายรูปเป็นจำนวนมากคุณอนุทินก็ถือโอกาสเดินเลือกซื้อสินค้าเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจสนับสนุนรายได้ร้านค้า ซื้อรองเท้าหนังสีดำเสื้อเชิ้ตลายดอกสีน้ำเงินติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วย หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจที่จตุจักรคุณอนุทินคณะกำหนดเดินทางไปหาเสียงต่อที่สยามสแควร์วันเมื่อวานนี้ก็เลยไปต่อช่วงบ่าย และเดินทางด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ไปลงที่สถานีสยามพบปะกับประชาชนรณรงค์หาเสียงเรื่องระบบขนส่งสาธารณะเลยครับนี่ สิ่งที่พบเห็น คือความคึกคัก โดยที่ คุณอนุทิน กับ ทีมเศรษฐกิจ ต้องการที่จะบอกกล่าวกับประชาชน ว่า ต้องการที่จะทำงานด้านนี้ต่อ ไปลงที่ตลาดอตกด้วยครับ พ่อค้าแม่ค้าก็มาขอเซลฟี่ แล้วก็ไม่ลืมที่ทวงคนละครึ่ง plus ขอให้ทำโครงการอีกเพราะว่าทำแล้วมันขายดี โดยที่บรรยากาศหาเสียงนั้น ทีมของคุณอนุทินก็ได้ทักทายพ่อค้าแม่ค้าแวะร้านขายผลไม้ร้านขนม พูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้า ขอให้ขายดี รวมทั้งคนที่มาจับจ่ายใช้สอยที่ตลาด ถ่ายรูปกันอย่างคึกคักมีประชาชนหลายคนเชียร์ให้โครงการคนละครึ่ง plus กลับมาอีกรออยู่นะ สองพัน บาทมีคนหนึ่ง <laughs> ตะโกนเพราะว่าในช่วงที่มีโครงการนั้นทำให้ขายดีมาก คุณอนุทินถามชาวบ้านว่าเชียร์แล้วรู้ไหมว่าเบอร์ภูมิใจไทยเบอร์อะไรชาวบ้านตอบถูกครับทำให้คุณอนุทินหัวเราะชอบใจรวมถึงยังมีแม่ค้าชมคุณศุภจีเก่งจะเลือกภูมิใจไทยก็เพราะคุณศุภจีเก่ง คุณอนุทินบอกว่าให้รอวันที่แปดกุมภายังพบว่ามีกลุ่มประชาชนรอให้กำลังใจตะโกนว่าภูมิใจไทย plus ภูมิใจไทย plus จากนั้นคุณอนุทินให้สัมภาษณ์ถึงการหาเสียงวันนี้ เติมเต็มแล้วเพราะว่านำคนที่มีความรู้ความสามารถมาทำงานตรงสาขาวิชาชีพให้อำนาจปฏิบัติหน้าที่โดยเต็มที่ ความมั่นใจว่าจะได้สสในพื้นที่กทมคุณอนุทินบอกว่าเราต้องนำเสนอแต่จะไม่พูดว่ามั่นใจ เพราะประชาชนพิจารณาอย่างไรก็เป็นไปตามนั้น การทำงานพรรคภูมิใจไทยมาตลอดเชื่อว่า ให้เกียรติประชาชนและ voter เป็นสิ่งที่ทำให้พรรคภูมิใจไทยโต ขึ้นมาทุกครั้งมีสสเพิ่มขึ้นทุกการเลือกตั้ง นิดาโพลที่ออกมายังไปอันดับสองคุณอนุทินบอกว่า ชอบคิดแบบผู้ชนะคะแนนนิยมขึ้นมาจากเดิมแค่นี้ก็ถือว่าเป็นบุญแล้วนี่ คุณอนุทินก็ยังถ่อมตัวอยู่ต่อไป หลังจากที่นำทีมแล้วก็มีการพบปะพูดคุยให้สัมภาษณ์เป็นระยะระยะเพราะว่า น่าจะเป็นช่วงสุดท้ายและพรรคภูมิใจไทยมีความหวัง ในกทม มากขึ้น ซึ่งก็เป็นการสร้างเกิด ภาพอีกภาพหนึ่งว่าปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคภูมิใจไทย น่าจะมีเพิ่มขึ้นได้ คุณเสียศักดิ์คุณเอกนิติคุณสุปจีเนี่ยนำทีมภูมิใจไทย จัดกิจกรรม one day trip one day trip นะใช้คำว่า ลุยหาเสียงกทม จุดแรกสวนลุมครับเช้านี้ก่อนที่จะไป ตลาดจตุจักรเอ่ยไป สยามสแควร์เนี่ยไปที่สวนลุมก่อน กระแสตอบรับดี ทุกข้อเสนอแนะเป็นประโยชน์ ช่วยให้นโยบายเศรษฐกิจ plus ขึ้น ที่สวนลุมตอนเช้าคุณเสียศักดิ์คุณเอกนิติคุณสุปจี ทีมเศรษฐกิจพรรคภูมิใจไทย และยังมีคุณสุภมาศอิสระภักดี คุณเอกนัฏพร้อมพันธ์ ในฐานะแม่ทัพกทมนะครับคุณวราวุฒิศิลปอาชาผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อร่วมลงพื้นที่สวนลุม โดยที่ <coughs> เป็นการไปช่วยคุณพัชรินทร์ชามสิริพงศ์ คุณพัชรินทร์ซัมสิริพงศ์ผู้สมัครสสกทมเขตสอง ปทุมวันสาทรราชเทวีหาเสียงมีผู้สมัครสสกทมเขตอื่นๆของพรรคภูมิใจไทยมาร่วมช่วยหาเสียงด้วยภายใต้กิจกรรมชื่อ One Day Trip ตั้งแต่เช้า ยันค่ำ บรรยากาศหาเสียง ทันทีที่คณะเดินเข้ามาภายในสวนลุม พบกับกลุ่มนักวิ่งเพื่อนวิ่งสวนลุมรวมตัวกันต้อนรับนำดอกกุหลาบมามอบให้กับคุณสุปจี ถ่ายรูปร่วมกันอวยพรให้ได้กลับมาบริหาร บรรยากาศคึกคัก นอกจากนี้ยังมีคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมซึ่งมาวิ่งออกกำลังกายที่สวนลุมได้เดินเข้ามาทักทายกับคณะของพรรคภูมิใจไทยด้วยนี่ จากนั้นแกนนำพรรคภูมิใจไทยก็ได้ร่วมจิบน้ำชาพูดคุยกับประชาชน ได้รับคำชื่นชมจากประชาชนทั้งคุณสุปจีคุณเอกนิติว่าเก่งกันทุกคนใช้เวลาไม่กี่เดือนผลงานสัมผัสได้ส่วนคุณเสียศักดิ์ได้รับคำชื่นชมเรื่อง ต่างประเทศ ขณะเดียวกันประชาชนก็ยังพูดกับคุณวราวุธอย่าให้เสียชื่อตระกูลศิลปอาชานะ <laughs> อ่าคุณวราวุธตอบว่าไม่เสียชื่อแซ่เบ้แน่นอน ชาวบ้านบอกว่าดีแล้วที่ทำเพื่อประเทศชาติและร่วมกันเคารพธงชาติเวลาแปดนาฬิกา คุณเสียศักดิ์บอกว่าบรรยากาศดีได้พูดคุยกับผู้ที่มาออกกำลังกายตอนเช้าทั้งผู้สูงวัยและไม่สูงวัยซึ่งเป็นการ มาช่วยสนับสนุนผู้สมัคร คุณสุปจีบอกว่าวันนี้เป็นวันแรกที่ได้เดินช่วยหาเสียงได้พูดคุยพบปะกับพี่น้องประชาชนที่มาออกกำลังกายที่สวนลุมพินีรู้สึกดีทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสที่สำคัญที่สุดคือเห็นรอยยิ้มของทุกคนที่มาออกกำลังกายมีสุขภาพแข็งแรงซึ่งเป็นสิ่งสำคัญถ้าประชาชนมีรอยยิ้มมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงก็จะทำให้ประเทศเราเดินไปข้างหน้าได้และทุกคนทุกช่วงวัยก็จะมีความหวัง คุณเอกนิติบอกว่าเป็นการลงพื้นที่ช่วยหาเสียงครั้งแรกดีใจที่ได้มาเจอกับคุณลุงคุณป้าอาเจกน้องๆหลานๆที่มาวิ่งออกกำลังกาย นอกจากได้เจอรอยยิ้มแล้วสิ่งสำคัญคือได้ฟังความเห็น ซึ่งนโยบายเศรษฐกิจของพรรคภูมิใจไทยคือเศรษฐกิจ สิบ plus ทั้งเศรษฐกิจสีเขียว plus สูงวัย plus ซึ่งรับฟังความเห็นจากหลายท่านบอกว่าชอบคนละครึ่ง plus และบอกว่าครั้งหน้าให้ลงคะแนนลงทะเบียนง่ายๆส่วนสูงวัย plus ก็ได้เคล็ดลับอาเจกหลายคนแนะนำให้ยิ้มเยอะๆใครด่าใครชมก็ให้ยิ้มสงสัยต้องเอาไปคิดนโยบายเศรษฐกิจยิ้มเยอะๆทำให้คุณศุภจีพูดขึ้นมาว่าสงสัยต้องมี Smile Plus อ๋อยิ้มเยอะๆ Smile Plus เลยนะครับสิ่งสำคัญคือเศรษฐกิจสีเขียว พอได้มาฟังความเห็นของพี่น้องประชาชนทุกช่วงวัยในครั้งนี้ถือว่าได้ประโยชน์เยอะมาก ช่วยทำให้นโยบายชัดขึ้นและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนคุณเอกนิติบอก แล้วคุณเอกนิติยังบอกถึงกระแสตอบรับจากการลงพื้นที่สวนลุมว่าหลายคนบอกว่าดีใจขอให้ช่วยขอบคุณที่พวกเราทุกคนได้มาช่วยประเทศอยากให้ช่วยนานๆเราก็บอกว่าเราเต็มที่เพราะอยากให้ประเทศไทยดีขึ้นอยากให้เศรษฐกิจของประเทศคึกคัก คนมีความสุขที่สำคัญคือการเห็นรอยยิ้มเห็นคนสุขภาพแข็งแรงเราก็ดีใจที่คนตอบรับนโยบายของพรรคภูมิใจไทยพูดแล้วทำ plus ทุกคนไว้เนื้อเชื่อใจจึงรู้สึกดีใจที่ได้รับการตอบรับค่อนข้างดี อย่างไรก็ตามภายหลังเสร็จสิ้นการสัมภาษณ์คณะพรรคภูมิใจไทยเดินไปพบปะกับพ่อค้าแม่ค้าที่บริเวณตลาดด้านข้างสวนลุมพินีบรรยากาศก็คึกคักมีพ่อค้ามาพูดคุยถึงปัญหาเศรษฐกิจนโยบายของพรรคกับคุณเอกนิติมี แม่ค้าตะโกนตามหลังพูดแล้วทำทำให้จริงด้วย นี่ นี่ครับเจอแม่ค้า ตัวจริงแล้วก็ระวังระวัง เพราะว่าแม่ค้าจะพูดตรงไปตรงมา จะต้องให้เห็นเลยว่าทั้งหมดนี้คือการ ที่นักการเมืองได้เจอ โดยเฉพาะสำหรับทั้งสามท่านเนี่ย คุณเอกนิติคุณศุภจี กับคุณเสียศักดิ์เนี่ยเป็นครั้งแรก ที่ได้เดินหาเสียง และก็ได้ฟังเสียงของประชาชน ฉะนั้นพอเข้ามาอยู่ในแวดวงการเมืองก็คงจะได้เริ่มเห็นของจริง ว่าอะไรคืออะไร และมันเป็นอย่างไร พรรคภูมิใจไทย ในโพลทั้งหลายก็มี คะแนน เรียกว่าเกาะติด <coughs> กับพรรค ประชาชนอย่างใกล้ชิดโพลหลายโพลที่ออกมาเมื่อวานนี้ก็สะท้อนครับว่าเสียงคุณอนุทินและเสียงพรรคภูมิใจไทยนั้น ไต่อันดับขึ้นตลอดเวลา ส่วนท้ายที่สุดพรรคภูมิใจไทย จะได้ที่นั่งเท่าไหร่ และ จะมี โอกาสที่จะฟอร์มรัฐบาลเป็นแกนหลักหรือไม่เป็นคำถามที่ไม่มีใครสามารถตอบได้ในนาทีนี้หรอกครับ ต้องรอไปถึงวันที่แปดกุมภาพันธ์จริงๆกระแสดี และสิ่งที่พรรคภูมิใจไทยคาดหวังถ้าเราดูจากการให้สัมภาษณ์มาตลอดคือหวังว่าจะได้ปาร์ตี้ลิสต์เพิ่ม ปาร์ตี้ลิสต์มาจากอะไรครับที่ผ่านๆมา ปาร์ตี้ลิสต์หรือกระแสความเป็นพรรคของพรรคภูมิใจไทยไม่สูง ที่นั่งส่วนใหญ่จึงเป็นสสเขตโดยที่มีการวิเคราะห์ว่าเป็นเพราะว่า พรรคภูมิใจไทยนั้นมีฐานเสียงอยู่ต่างจังหวัดเครือข่ายบ้านใหญ่ มันก็จะไปปรากฏผลในเขตสสเขตแต่ว่า ในแง่ของความเป็นพรรคที่ประชาชนจะไปกา ใบที่สอง คือใบปาร์ตี้ลิสต์นั้นที่ผ่านมาค่อนข้างจะยาก ครั้งนี้เนื่องจากมีคนนอก ที่เป็นคนสังคมรู้จักยอมรับความรู้ความสามารถ คุณศุภจีคุณเอกนิติคุณสีหศักดิ์แล้วก็ได้มาทำงานระยะหนึ่งด้วย ระยะสั้นก็จริงแต่ก็มีวิกฤตที่ให้แก้ทั้งเรื่องเศรษฐกิจทั้งเรื่องชายแดนไทยกัมพูชา ดังนั้นความคาดหวังว่าจะได้คะแนนปาร์ตี้ลิสต์ซึ่งจะส่งผลให้สสบัญชีรายชื่อเนี่ยมีโอกาส
ก็วันนี้
ที่จะเข้าสภาด้วยมันจึงเป็น
นะครับ ก็
ความน่าระทึกใจสำหรับพรรคภูมิใจไทยพอสมควรลองไปฟัง
ท่านสุภจีนะครับท่านเอกนิติ นะครับท่านท็อปนะครับ ท่าน
ช่วงนี้ดู
ท่านขิงนะครับ
ตอนที่คุณสีหศักดิ์ตอบคำถามที่สวนลุมนะครับเมื่อวานตอนเช้าครับ
วันนี้ก็ มาที่สวนลุม นะครับมา ช่วยนะครับหาเสียงให้กับทางพรรคภูมิใจไทย นะครับแล้วก็ผู้สมัครใน ในในเขตต่างๆนะโดยเฉพาะเขต ที่อยู่ตรงนี้นะครับก็ดีครับก็ได้พูดคุยกับ หลายท่านที่มาออกกำลังตอนเช้านะครับ มีทั้ง สูงวัยไม่สูงวัยนะครับ ก็ได้ได้ ได้บรรยากาศที่ดีนะครับแล้วก็ ก็คิดว่าวันนี้ก็เป็นการสนับสนุน ทางพรรคภูมิใจไทยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะก็วันนี้ก็เป็นวันแรกที่ออกมาเดินใน ช่วยนะคะ แล้วก็พูดคุยพบปะกับพี่น้องประชาชนที่มาออกกำลังกายที่สวนลุมพินีนี้ ก็รู้สึกดีค่ะ ทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใส สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราได้เห็นคนมีรอยยิ้มนะคะ แล้วก็ได้ออกกำลังกายสุขภาพแข็งแรง เพราะนั่นก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าประเทศของเราเนี่ยก็รวมด้วยคนนะคะ แล้วก็ถ้าประชาชนเรามีความสุข มีรอยยิ้ม มีสุขภาพที่แข็งแรง ก็สามารถที่จะทำให้ประเทศเราสามารถเดินไปข้างหน้าได้ และอย่างที่ท่านศรีศักดิ์พูดนะคะว่าเราพบทุกทุกวัยเลยนะคะ ตั้งแต่เด็กเล็กจิ๋วจนถึงผู้ใหญ่ทุกคนก็มีความหวัง นั่นคือสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นและอยากให้เป็นค่ะ
ครับครับครับ ครับ ครับก็ ต้องบอกว่าเป็นการ ลงพื้นที่เป็นครั้งแรกนะครับก็ตัวเองก็ดีใจที่ได้มาเจอกับคุณลุงคุณป้าอาเจก แล้วก็น้องๆหลานๆเด็กๆที่มาวิ่งนะครับต้องบอกว่านอกจากได้เจอรอยยิ้มแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือได้ฟังความเห็นเขาด้วยนะครับจริงๆก็นโยบาย เศรษฐกิจ เท็น plus ของเราเนี่ยมีเรื่องสำคัญก็คือเรื่องสูงวัย plus เรื่องเศรษฐกิจสีเขียว plus ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นต้นแบบหลายอันก็ได้ความเห็นนะครับมีอาเจกหลายท่านก็บอกว่าเออชอบคนละครึ่ง plus มากแล้วก็บอกว่า ครั้งหน้าให้ลงทะเบียน ให้ง่ายๆบอกว่าครั้งหน้าง่ายๆเพราะว่ามันจะทำให้เกิด วันนี้คนลงทะเบียนกันเต็มไปหมดแล้วทุกคนก็ตื่นเต้นทำให้เศรษฐกิจคึกคักนะครับสูงวัย plus เนี่ยก็บอกว่าเราก็ได้เคล็ดลับอาเจกหลายคนครับบอกว่าอยากทำยังไงให้แข็งแรงอาเจกแนะนำบอกว่าต้องยิ้มเยอะๆใครด่าก็ยิ้มใครชมก็ยิ้มก็อันนี้สงสัยต้องไปคิดออกมาเป็นนโยบายเศรษฐกิจ เท็น plus ต้องยิ้มเยอะๆนะครับแต่ว่า
ของเราก็มี Smile Plus
Smile Plus แล้วก็ ก็ที่สำคัญก็คือเศรษฐกิจสีเขียวด้วยแล้วก็อย่างที่นโยบายเศรษฐกิจ สิบ plus ของเราเนี่ยนะครับมันมีทั้งเศรษฐกิจสีเขียวแล้วก็ชุมชน plus แล้วก็สูงวัย plus การได้มาฟังความเห็นของพี่น้องประชาชนแล้วก็ อาเจกคุณลุงคุณป้า แล้วก็เด็กๆแล้วก็พี่ๆทั้งหลายเนี่ยก็ได้ประโยชน์เยอะมากนะครับก็ผมคิดว่าอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในการไปทำให้นโยบายมันคมชัดขึ้นและช่วยให้พี่น้องประชาชนได้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ
ค่ะ
ครับก็ขอบคุณนะครับ
ค่ะ ขอบคุณทุกคน
ครับขอบคุณนะครับ
กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้เท่าที่ดูประเมินสถานการณ์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ทุกคนก็บอกว่าให้ช่วยนะดีใจที่มาช่วยประเทศบอกว่าขอบคุณที่พวกเรา ทุกคนได้มาช่วยประเทศก็หลายคนก็ให้ความเห็นบอกว่าอยากให้ช่วยนานๆ <laughs> ครับก็เราก็บอกว่าเออก็เต็มที่ครับเพราะทุกคนก็อยากให้ประเทศไทยเราดีขึ้นแล้วก็อยากให้เศรษฐกิจเราเราของเราคึกคักแล้วก็คนมีความสุขที่สำคัญได้เห็นรอยยิ้มเนี่ยนะครับพอเห็นรอยยิ้มแล้วคนสุขภาพแข็งแรงเนี่ยเราก็ดีใจแล้วก็ดีใจที่คนตอบรับนโยบาย ของภูมิใจไทยแล้วก็นโยบายที่บอกว่าทุกคนก็บอกพูดแล้วทำ plus เพราะฉะนั้นทุกคนก็ไว้เนื้อเชื่อใจครับก็ดีใจครับที่ได้เสียงตอบรับค่อนข้างดีครับ ครับขอบคุณครับ
เป็นบางส่วนเอาไปฟังคุณอนุทินครับ
plus ครับ
อ่าเสียงประชาชนเป็นยังไงบ้างคะเท่าที่เราเดินสัมภาษณ์
ผม รู้สึกว่าประชาชนให้ความ เชื่อมั่นนะครับรู้สึกอย่างเห็นชัดเจน นะครับแล้วก็ให้ความเชื่อมั่นให้กำลังใจ แล้วก็ได้ชื่นชม ในสิ่งที่พวกเราพรรคภูมิใจไทยได้ ทำให้กับพวกเขาในช่วง ระยะเวลาสั้นๆที่ผ่านมา
ประชาชนก็ยังมุ่งหวังในเรื่องนโยบาย พลัสโครงการคนละครึ่งพลัสตรงนี้อะค่ะ
ครับแต่อย่าไปดูว่าเราจะมีแต่เพียงโครงการคนละครึ่ง plus นะครับ โครงการคนละครึ่ง plus เนี่ยแน่นอนมีประโยชน์ เราเดินอยู่ในตลาด นะครับ เดินตามร้านค้าเนี่ยทุกคนให้ความ ชื่นชม แล้วก็ ขอให้มีอีกซึ่งมันก็เป็นนโยบายของพรรคภูมิใจไทยอยู่แล้ว จริงๆถ้าไม่ ต้องประสบเหตุยุบสภาเสียก่อนเนี่ย ป่านนี้มันก็จะมีเฟสสองเรียบร้อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้า เราเชื่อว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีพี่น้องประชาชนก็จะ ให้โอกาสเรากลับไปแล้วก็เข้าไปทำโครงการคนละครึ่ง plus เฟสสองมาให้กับพี่น้องประชาชนรวมไปถึงเรื่องอื่นๆด้วยเรื่องเศรษฐกิจชุมชน plus เรื่องการยกระดับ พวกผู้ประกอบการนะครับ เอส เอ็ม อี พวกผู้สูงวัยนะครับที่จะให้มีส่วนที่เข้ามา ไม่ใช่ จะมารับ หรือว่าเป็นการใช้จ่ายงบประมาณเท่านั้นแต่เราจะใช้งบประมาณเหล่านี้ เพื่อไป upskill reskill นะครับเปิดโอกาสเปิดช่องทางให้เขาได้ มีโอกาสสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้นในทุกช่วงวัย
มันกลัวเรื่องของเจ็ดสิบสามสิบของพรรคเพื่อไทยไหมคะว่ามันจะมา บัฟตรงเนี้ย
คือคนละครึ่งมันก็ห้าสิบห้าสิบแต่เรา plus เยอะนะครับแล้วก็มันเป็นสิ่งที่เรา ทำได้แน่นอน ไอ้อะไรที่มันเกินนี้นี่ ก็ต้องไปดู ในอดีตที่ผ่านมาว่าพูดแล้วเขาทำได้หรือเปล่า พรรคภูมิใจไทยเราพูดแล้วต้องทำได้ นี่จึงเป็นที่มาของความเชื่อถือต่างๆนานาที่มันที่ มันเกิดขึ้น โดยพี่น้องประชาชนนะครับการไป เอา คือเราต้องต้องต้องดูเรื่องของ วินัยการเงินการคลังด้วยนะครับ
ทำยังไงให้คนกรุงเขาเชื่อมั่นกับที่ว่าแต่ก่อนเขาจะมองว่าพรรคภูมิใจไทยก็คือมีความถนัดเรื่องของไม่ใช่เมืองหลวงอะค่ะทำให้คนกรุงเขามั่นใจเรา
ก็วันนี้เติมเต็มแล้วนี่ครับ ดูสิครับเนี่ย ก็นี่ก็เมืองหลวงนี่ก็เมืองเมืองหลวงนี่ก็เมืองหลวงนี่ก็เมืองหลวงในอดีตที่ผ่านมา ในประวัติศาสตร์
ก็คือยังไง
มันไม่เกี่ยวหรอกครับเราเอาคนที่มีความรู้ความสามารถ มาทำงาน ตรงสาขาตรงอาชีพ ตรงประสบการณ์ แล้วก็ ให้อำนาจเต็มที่ในการปฏิบัติงาน ในการตัดสินใจทำประโยชน์ให้กับ ประเทศชาติและประชาชน
คือท่านนายกเอ่อท่านในฐานะหัวหน้าพรรคนี่ก็คือมั่นใจว่าบุคลากรที่เราเลือกมาชูในการหาเสียงตรงนี้เนี่ย มั่นใจว่าจะทำให้คนกรุงเทพเลือก ในส่วนหนึ่งของพรรคภูมิใจไทยใช่ไหมคะ
เราต้องนำเสนอนะครับ เราจะไปบอกว่าเรา มั่นใจต้องเป็นอย่างนี้ อย่างแน่นอนเนี่ย ถ้าผู้สื่อข่าวสังเกตผมจะไม่พูดอะไรที่ จะต้องมาจากการพิจารณาของ พี่น้องประชาชนที่จะเป็นโวเตอร์นะครับ เรานำเสนอและให้ท่านพิจารณา ท่านพิจารณาอย่างไร ก็เป็นไปตามนั้นนี่คือวิธีการทำงานของพรรคภูมิใจไทยมาโดยตลอดและนี่ก็คือสิ่งที่ทำให้เราเชื่อว่าการที่เราให้เกียรติ พี่น้องประชาชนให้เกียรติ voter ของเราเนี่ย ก็เลยทำให้พรรคภูมิใจไทยเนี่ยมันเจริญเติบโต นะครับมีจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพิ่มทุกครั้งที่มีการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นเราไป เน้นในเรื่องของการนำเสนอว่าเราจะทำอะไรให้ให้กับพวกท่านเหล่านั้นดีกว่าดีกว่าจะมานั่งบอกเรามั่นใจเราชัวร์เราสองร้อยแน่ ถ้าเราสองร้อยแน่ทำไมเราไม่ทำมันห้าร้อยแน่ๆไปเลยซึ่งมันมันไม่มีประโยชน์ที่ไปพูดเช่นนั้น ทุกนะครับทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับกับ การพิจารณา แล้วก็การตัดสินใจของพี่น้องประชาชน
นี่แหละครับบางส่วนที่คุณอนุทินได้ตอบคำถามเมื่อวานนี้เราจะเห็นว่า พรรคภูมิใจไทยก็เดินหน้าพยายามจะเก็บคะแนนกับคนกรุง โดยอาศัยมืออาชีพสามท่านศุภจีเอกนิติและสีหศักดิ์คอยดูครับประชาชน จะเชื่อว่าสิ่งนี้จะช่วยทำให้พรรคภูมิใจไทยทำงานได้ดีและจะส่งเข้าไปเป็นนายกอีกรอบหนึ่งหรือไม่ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม